ได้
เฮียแล้วไอเอฟมึงชัวร์นะสายอีกอ่ะเบาถึงโค้งไม่เบาดูกูตบเลยโอ้ เจ็ดโคตรหล่อ แต่งตัวแบบ คือคิดว่าหล่อแหละถึงแต่งตัวอย่างเงี้ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม F อมตีนนะครับผมวันนี้เรา
เฮ้ยเอฟ Pongpitak
F Pongpitak ครับวันนี้นะเราได้เกียรติจากพี่ปิมจากช่องปิมคุงนะมาถือ
ครับผมสวัสดีนะ
วันนี้นะครับเราได้เกียรติจากพี่ปิมจากช่องปิมคุงมาถือกล้องให้เลยเพราะวันนี้เราจะมาทำการออกรถ benz แล้ว โอนจองไป100,000เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ตอนนี้
เอาอย่างนี้ไฟแนนซ์ผ่านแล้วเหรอไฟแนนซ์ผ่านแล้วเหรอ
ฮะ สดเลย
เฮ้ยเงินสดเลยเหรอ
ลำปะ
ก็ลำนะ
โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาออกนะครับผมก็ประมาณอะไรนะจองไป100,000ใช่ป่ะแล้วก็ออกอีก
อ่าฮะ
1,800,000 รวมทั้งหมดเป็น 1,900,000 ครับ
โอ้ยไม่อยากถ่ายแล้ว นี่รถ F อยู่ตรงนี้นะครับนี่คันนี้เลย
นี่รถผม
RF เดิน
นี่ครับพร้อมแล้วป้ายแดงด้วย
ลำเกิน
นี่คือขับไปถ่ายงานต่อเลยนะเนี่ยก็
โอ้ขอดูในรถหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเฮ้ยนี่คือเขาแรปเขา
เปิดเลยฮะโอ้ยผมมือสั่นนะคุณผมมือสั่น
อันนี้คือเขาแรปเขาอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ
จริงๆผมมือสั่นเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่า
กลิ่นข้างในแบบ
ฮะ
<laughs> เหมือนรถพี่ใหม่ๆพี่ลองเข้าไปดมดิ
ไหน
กลิ่นแบบ
พี่ลองเข้าไปดม พ่อมึง
โอ้
โอ้โหแม่งสวยมากเลยครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
สวยสวยอ่ะสวยมากเลยอย่างนี้ผู้หญิงคนไหนคนแรกครับที่ได้นั่ง
ก็น้องอะไรครับเนี่ยเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด อันนี้ก็จะเป็น
นะครับ
benz ที่เคยบอกไปนะครับ CLA 250 AMG Facelift อันนี้ก็จะแบบด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเปลี่ยนแล้วก็ล้อแม็กใช่ก็จะเปลี่ยน
สวยนะ เพราะว่าด้านหน้าเหมือนรถพี่เลยเพราะว่ามี diamond grille นะครับมา
มาดู กระจังหน้าบอกแล้วว่าเป็นรุ่น Facelift ปี 2018 กระจังหน้าก็จะเป็น
อ่าฮะ
Diamond Grille เหมือน
โอ้สวย
เป็นรุ่นใหม่เลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นปกติมันจะไม่ใช่แบบนี้
ใช่
เป็น facelift แล้ว
แต่อันนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวเล็กสุดของ Class A แต่ก็เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกันก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ CLS ย่อขนาดลงมาให้เล็กลงนั่นเอง
อ๋อ
ประมาณนี้ล้อแม็ก
ดูล้อแม็ก
18
สวยอ่ะแม็กสวยมาก
เกาะเครื่องเกาะถนนดีมากตื่นเต้นมากที่ได้
เพียบลองขึ้นไปนั่งหน่อยฮะลองขึ้นนั่ง เป็นไงบ้างอ่ะ
มือสั่นหน่อย
จริงเหรอคิดว่าขับได้ใช่ไหมไหนแล้วเขาเกียร์ยังไงครับ
เข้าเกียร์
อ่ะดื้อ
ต้องเหยียบเบรกก่อนแล้วก็อัด
ไอเอฟไอ้เหี้ยเดี๋ยวพุ่ง
อ๋อใช่เหรอ
พูดเลย
R คือถอยหลังคือขึ้นใช่ไหม
โอ้โหนี่ถ้าจะถอยหลังดันขึ้น
ดันขึ้น
ถ้าจะเดินหน้ากดลง
กดลง
ถ้าจุดนี้ก็คือรถจอดสนิทเกียร์พี
อ๋อคือล็อกก็คือล็อกเขาเรียกอะไรนะ
ใช่เป็นเกียร์ล็อก
เกียร์ล็อกโอเคโอ้อยากแบบมี feel เหมือนในคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะกด paddle shift แล้วแบบ
ขับให้มันปกติเหอะชิบหาย เดี๋ยวก็ไม่ได้อยู่กับคนดูถึง2 ล้าน
ก็พูดตรงๆก็อ่ะแบบไม่เถียงเลยนะเสียดายดอกมันลดหย่อนภาษีไม่ได้อะ
ดอกก็ถ้าตีแล้วมันก็
ตกประมาณเกือบ 200,000นะ ตอนแรก
ก็สดไปเลย ไม่แต่ปกติเงินมีอยู่แล้วไงทำไมเอาไปเที่ยวผู้หญิงอะนะ เนี่ยมึงตัวโดนเนี่ยขนาดวิดีโอมึงอะมึงยังโดนเลยอะเอฟ
น้องๆครับพี่ก็แบบออก benz แล้วอะครับ จริงๆพี่ก็เงินเหลือพอสมควรนะ
เฮ้ยแอบเห็น
ว่า
โอ้รถคันนั้นสวยมากรถใครอะ
benz แล้ว
เดี๋ยวเอฟจะต้องไปโอนเงิน
ต้องโอนเงินแล้วก็ถ่ายรูปทำนู่นทำนี่
แต่เดี๋ยวมีโอนเงินเสร็จปุ๊บก็จะมีสัญญาเอ้ยแต่ไม่มีสัญญาเพราะว่าจะได้นี่เลย
สดเลย
เป็นเงินสดเลย
โคตรล่ำโคตรเสียดายอะถ้าเกิดมีธนาคารกรุงไทยแถวนี้แบบถึง
ได้กดเงินเลยนะ แต่ตอนซื้อบ้านก็เงินสดนะคะ ก็ซื้อสดเลยอะค่ะ
ซื้อบ้านชิวๆล้านวิวได้ไง
รถบ้านๆนี่ฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคน มาแล้วดีสุดหล่อของเรา
คุณวิน นะครับคุณวินเดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรต่อ
อุ้ย
เอาแจ
อ๋อกุญแจ
อุ้ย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 
ให้ครับ
เฮ้ยทำไมมีหนังไหมผมไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวใส่ให้นะครับ
ลองสตาร์ทก่อนลองสตาร์ทก่อน
เราต้องทำอะไรต่อหรืออะไรลอง
เดี๋ยวให้ผมแนะนำการใช้งานไหมครับผม
คือยังไง คือ แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยพี่
ได้ครับผม
นี่เดี๋ยวต้องให้แบบว่าเซลล์เขามาสอน
ครับ ได้ครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับ การสตาร์ทเนี่ยผมแนะนำ
งั้นเดี๋ยวดับเครื่องก่อนแล้วกัน
ได้ครับผมถ้าดับก็คือแค่กดไปอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคแล้วก็ปล่อย
แล้วก็ไปจ่ายตังค์ครับผม
อ่ะจ่ายเลยไหมครับ
เชิญ
เชิญนะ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 เชิญเสียตังค์ครับผม
ชำระเงินได้เลยครับ
อุ้ย
ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบแต่สั่นวะ
ไม่แต่เอฟต้องเริ่มต้องหัดให้ชินการเข้าเกียร์การเข้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นรถญี่ปุ่นปกติอะด้านขวามือเราจะเป็นพวกไฟเลี้ยวใช่ไหมแต่อันนี้คือมันเป็นเกียร์เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติตลอดขับรถอะไรก็ต้องตั้งสติ
ใช่ อืม
อันนี้ครับ
อืมโอเค
ผมว่าไม่มีอะไรให้มากครับคุณเอฟครับผมมีพวงมาลัยครับ
โอ้โห ได้เลย
กับความจริงใจให้กับเอฟนะครับ
เอา
君の虜になってしまえばきっとこの。
อันนี้เดี๋ยวถ้าสะดวกก็คือโอนชำระภายในบัญชีได้เลยนะครับ
โอเคได้เลยครับเอาละนาที
โอนเลย
โอเคมันต่างธนาคารอ่ะมันโอนได้ทีละ690,000อ่ะ
ต้องโอนกี่รอบเนี่ย
3 รอบ 4 รอบ งั้นโอนทีละ6ไหมได้ง่ายดีได้ 2 ล้าน
ลองดู โอนทีละ 600,000 ก็ได้กลมๆ
600,000แรกไปแล้วไปอ่ะไปแล้ว600,000
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเงินเยอะไงหลวมไงคุณต้องไม่รู้สึกอะไร
แลมโบอยู่ไหนอะครับ
เขาบอกจอดที่บ้านพ่อมึงอะ
พี่พาผมขับรอบนึงก่อนนะ
ได้
รอบนึงก่อนนะ
มึงขับเองนะกูไม่ขับให้นะ
แต่พี่ต้องนั่งไปกับผมนะโอเค
กูนั่งด้วย
ได้
เฮียแล้วไอเอฟมึงชัวร์นะซ้ายซ้ายอีก
รอบไหน
ซ้ายอีกซ้ายอีก
step
ซ้ายอีก
ซ้ายอีกโอเค
ซ้ายห่างเยอะเลยครับเอฟ
โอ้ซ้าย
ห่างประมาณ20 โลอ่ะ <laughs> ซ้ายซ้ายหมด เมื่อกี้ต้องหักซ้ายแล้วเหมือนมาสอนมึงขับอะไอ้เหี้ย
มันเก่งพี่
อย่ากดดันอย่ากดดัน ไม่หมายถึงว่าพวกเราอย่าไปกดดันมันปล่อยมันขับแบบที่มันขับที่บ้าน
วนยังไงคือชิดซ้ายไปเลยใช่ป่ะ
เอาเว้ยถนนใหญ่แล้วเว้ย
ไหนพี่
เนี่ยคำว่ากลับรถอ่ะดูขวาเยอะๆไหนไหนต้องไฟเลี้ยวขวาหน่อย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไอ้เหี้ย
เหี้ย ทำไงเนี่ยกูนี่แหละเอฟ
ไป คันเร่งก็เหยียบได้นะถ้าอยากเหยียบไอ้สัตว์
อันนี้คือยูเทิร์นใช่ไหม
ใช่ยูเทิร์นก็ขับเหมือนเราขับทั่วไปเลยรถมันไม่ได้ยาวกว่าหรือว่าอะไรเลยเอฟขับทั่วไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะขับตามปกติเลยเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มคุ้นชินกับรถมันไปเองเพราะว่ารถแต่ละคันสัมผัสมันไม่เหมือนกัน เป็นไงบ้าง
ได้อยู่
อย่าไม่ต้องไปไอ้นี่ขนาดนั้นมันก็แค่รถมันรถเราซื้อมาแล้ว
เหยียบให้มิดเลย
เหยียบไปเลย
ปึ้ง
หน้าเอฟโคตรเสียเลยอ่ะทำไมหน้ามึงเสียจัง
นะโมเทอร์โบลัมโบปอร์เช่อาระหะโตสัมมาเฟอร์รารี่ไนตัส
เดี๋ยวดิพี่
มีความสุขดีซื้อรถอ่ะ
อยู่เรื่องนี้นะอะไรอ่ะ
เซ็นเซอร์รอบคันถ้าใครขับมาใกล้เราอะไรอย่างเงี้ย เอฟกุญแจรถอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นพี่อย่าเราโลกดิพี่อย่าตะโกนดิเลนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปยูเทิร์นข้างหน้าได้
ใช่เป็นสะพาน เบาถึงโค้งไม่เบาดูก็ตบเลย ค่อยๆซึมเข้าไปไม่ใช่อย่างนี้เลย
ขอโทษครับ
ที่รักช่วยเขาด้วย
ก่อนจะประตูจะ
พี่เจนยังกลัวคิดดูดิ รถกู
จอดตรงไหนได้มั่งอ่ะ
เนี่ยจอดตูดพี่ก็ได้เนี่ยซ้ายซ้าย
ผมไม่ชินกับการเทียบเลย
ได้อยู่ เคขวาครับไปขวา
โอเค
โอเคเฮ้ยโอเคอยู่
แต่เหลือเยอะอยู่
โอ้ซ้ายเหลือโคตรเยอะเลยครับ
โอเคได้ไหม
โอเคไหมพอไหมโอเคก็กดพีกดไงพี ถูกต้องแล้วก็กดดับครับ แค่นี้
หลังเปียกแล้วอะหลังเปียกแล้วตอนนี้
ปิดคลิปหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ มันแบบคือพอใจมันพะวงกับมือซ้ายใช่ป่ะมันก็จะแบบเลือกตัดสินใจแบบเชี่ยมันต้องมองซ้ายมองขวาปกติเราจะชินมองซ้ายมองขวาแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมองขวาไงอันนี้ก็ต้องแบบไอ้นี่หน่อย
ซึ่งสกายโพเป็นคนที่จะต้องนั่งไปด้วยนะฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ นับสนุนแค่หลาย ๆ คนดูคลิปเนาะมันก็เป็นรายได้ให้ผมผมก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์นี้ออกมา ก็ถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุน แล้วก็คอยช่วยกันดูช่วยกันแชร์ก็ไม่มีวันนี้เหมือนกัน อันนี้เงินสด1.8 ล้านก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ
คือพวกเราไม่ได้รวยนะครับเฮ้ยแบบหูยแม่งเงินแม่งเยอะขนาดนั้นทำ YouTube คือพวกเราทำงานเก็บเงินกันจริง ๆ คือกว่าเอฟจะมีวันนี้ได้ก็ 2-3 ปีนะครับโอเคมันอาจจะเร็วถ้าเปรียบเทียบกับอาชีพอื่น แต่ว่าอาชีพครีเอทีฟเนี่ยนะครับแต่ว่ามันใช้ความคิดเยอะมากนะครับกว่าจะมีวันนี้มันก็เหนื่อยนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณแทน F ขอบคุณทุกท่านด้วยที่สนับสนุนพวกเราทั้งตัวผมนะครับแล้วก็ F นะครับบอกคุณดูหน่อย
แล้วก็ ขอบคุณพี่ด้วย
โอ้ยไม่ต้อง
โอ้นี่ถ้าเกิดพี่ไม่ล่างผมก็ไม่มีนะอันนี้จริงๆขอบคุณพี่มากเลยครับ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าเกิดอยากเห็นคลิปออกมาข้างนอกก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม
โอ้ยเดี๋ยวมีคลิปข้างนอกด้วยนี่ เอ้ยรอดูรอดูแล้วกัน
รอดูก็เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบาย